สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesวันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเที่ยวมาชม สวนผักนะคะ ที่หมู่บ้านหนองบัวนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป ดู สวนเกษตรอินทรีย์แล้วก็ ดูธรรมชาติสระหนองบัวกัน นะคะเพื่อนๆ มาดูมาชมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราจะให้ โฟกัสไปที่ สระหนองบัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา ถ่าย ของคุณ พ่อที่กำลังปลูกผักอยู่ กำลัง <coughs> ขยันแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่าบ้านนี้เขาตื่นแต่เช้ากันนะคะ ก็เรามาดูวิถีชีวิตชาวบ้าน กัน ค่ะมาดูแล้วก็ให้มาดูสระบัวนะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ แล้วเราขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ โอเค เราจะไปหา เนี่ยเราจะมาดูใกล้ๆ อืม แล้วก็โฟกัสที่ หมู่บ้านหนองบัว อยู่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะการปลูกเกษตรอินทรีย์ พืชพันธุ์ ผลทางการเกษตรนะคะ มากมายค่ะมีผักทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสวนผักคุณตากันก่อนนะคะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ ลุงขาหนูขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมคะ หนูทำช่อง YouTube ค่ะหนูขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้นะคะ คุณพ่อขยันจังเลยค่ะคุณพ่อทำแปลงจะปลูกอะไรคะเนี่ย ปลูกคะน้าหมดนี่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะพี่สวัสดีค่ะหนูช่องมาจากช่องตะวันรัศมีLifeStylesค่ะพี่ก็เลยมาทำวิถีชีวิตของ บ้านหนองบัวเรานะคะ ก็ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นทุ่งบัวสวยๆก็เลยสนใจแล้วก็เห็นปลูกผักกันเยอะๆคุณพ่อชื่ออะไรคะนี่ ไม่ไม่เป็นไรเนาะบอกชื่อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรหรอกค่ะ ค่ะพ่อชื่ออะไรคะ ชื่อพ่อทิศใช่ไหมคะ พ่อพ่อทิศทองสุขคุณพ่อปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ยหรือว่า ถึง สิบปีไหมคะ ถึงใช่ไหมอ๋อปลูกมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็มีปลูกปลูกเนี่ยปลูกสลับกันได้ไหมคะ หรือว่าปลูกเราเราปลูกตามตามฤดูกาลไหมคะพ่ออ๋อปลูกพืชตามฤดูกาลเนาะ จ้ะ อ๋อค่ะปกติหนูว่าหนูจะถ่ายทำคุณพ่อคนแรกนะแต่พอเพอิญ หนู อยากเข้าห้องน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยถ่ายฝั่งนู่นมาก็เลยมาถ่ายคุณพ่อเป็นเป็นเจ้าที่สอง ค่ะขยันมากเลยทำคนเดียวเลยทำไมเก่งแท้ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย หกสิบเจ็ดโอ้โหดูสิเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆ เอฟ ซี อายุหกสิบเจ็ดปีน่ะกินผักเยอะๆแข็งแรงมากดูคุณพ่อดิแข็งแรงมากเลยเห็นไหม <laughs> ดู คนกินผักเยอะนี่ทำให้หนุ่มเหรอครับพ่อ <laughs> โอเคอันนี้ของคุณพ่อหมดเลยเหรอคะฝั่งนู้น อ๋อฝั่งนู้นแหละ <coughs> อ๋อ นู่น สามล็อก อันนี้เรา เป็นของหมู่บ้านเขาแบ่งกันหรือยังไงครับพ่อ อ๋อแบ่งให้ทำคนละล็อกละล็อก คนคนคนไหนไม่ทำก็สละที่ให้คนอื่นเหมือนบ้านหนูไหมเออ ก็ได้เยอะไป <laughs>
คนไทยทำอยู่บ้านไหนคะ
จ้ะ ก็คนถ่ายทำอยู่อำเภอจอมพระอยู่ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระครับพี่มาอยู่หมู่บ้านไทยสมุทรคุณพี่อย่าเพิ่งไปสิคะสวัสดีค่ะ ขอ
สงสัยต้องรู้จักต้องรู้จักที่ ที่งามตาแน่นอน งามตาเที่ยงธรรม
พี่งามน่ะรู้จักอยู่ค่ะ
นี่ว่าแล้ว
<laughs> เคยรู้จักพี่งามงามตาเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ จ้า แกอยู่ลักษณะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วทำอยู่ที่ไหนคะเนี่ยทำงานที่ไหน
อ๋อหนูเป็นอสมหมู่สอง
อ๋อเป็นอสมใช่ไหมคะ
ค่ะแฟนหนูเป็นแพทย์ตำบล
ถ้า อ๋อเป็นถ้าเป็นอสมก็คงจะรู้จักกันทั่วประเทศเนาะเพราะว่าเขาจัดสัมมนากันในสุรินทร์นะคะค่ะ ชื่ออะไรคะขออนุญาต
อ๋อชื่อ ชื่อจริงเหรอคะ
ค่ะชื่อจริง
ชื่อเล่นชื่อเล่นน้องสงจ้าชื่อจริงชื่อสุภานีมโนรัตน์ค่ะ
เปิดเปิดหน้านิดหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้มาแกตรง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะโอ้สวยด้วย ค่ะ <laughs> ชื่อ คุณพี่แกเป็นอสมอยู่อยู่ตำบลท่าสว่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ หมู่สองตำบลท่าสว่างแล้วก็เคยมีอะไรมาสัมภาษณ์มาอะไรบ้างไหมคะพวกเกี่ยวกับการเกษตรหรืออะไรเนี่ย
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะเราได้ เป็นอสมเนี่ย แล้วโควิดเป็นยังไงคะในตำบลท่าสว่างเรา รวมเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็มีตำบล มีที่วัดป่าที่หนึ่งแล้วก็ที่ ไอ้ตรง ไอ้พระราชดำริตรงนี้
อืมแล้วแล้วแล้ว มาใหม่นี้เจอไหมคะเจอเคสที่มาใหม่หรือยัง ยังใช่ไหมคะแต่ว่าปีที่แล้วหนักมากไม่ใช่สองปีที่แล้วเนาะที่พวกเราเจอโควิดกัน
สามปีที่ผ่านมานี่แหละ
อ่าค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะเพราะว่าพวกคุณก็อยู่ด่านหน้าเนาะ ค่ะ ดูแล save ให้ดีเพราะว่า ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราก็เป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่มอสมและแพทย์ทุก คนนะคะที่ช่วยๆกันก็ขอบคุณมากนะคะที่มาให้สัมภาษณ์เราวันนี้ค่ะเดี๋ยว จะได้ไปต่อค่ะ
ชื่อที่อะไรนะ
ชื่อ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์แต่ชื่อจริงชื่อรัศมีแผ่นงาจ้ะ ติดตามได้นะคะมีช่องเราทำเกี่ยวกับมีเพลงอยากฟังเพลงก็กดฟังได้แต่งเองร้องเองแล้วก็มีสาระน่ารู้พวก ไปถ่ายทำพวกนี้แหละค่ะหลายอย่างเราทำหลายสไตล์ทำกับข้าวบ้างแล้วแต่
ช่องไลฟ์ ช่องไลฟ์สไตล์นะ
จะใช่ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
ตะวันรัศมี
ค่ะมีเพลงที่ติดชาร์ตด้วยแต่เราแต่เราร้องที่ติดชาร์ตอยู่ยินกวีก็มีหัวใจมันมีหอยแป้ได้แปดแสนกว่าวิวแล้วค่ะติดตามได้ที่เพจยินกวีแล้วก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรา นะคะ จ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคุณแม่ขยันมากเลย นะคะ โอ้ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ผักกำลังสวยมากเลย เอาไปทำก๋วยเตี๋ยว ผักบุ้ง ไฟแดงคะน้าอันนี้คะน้านะคะ กำลังสวยเลยค่ะ อันนี้ก็คงจะเป็น ใบแมงลัก นะคะ สวยสุดลูกหูลูกตาเลยเพื่อนๆ วันนี้มาเลาะชมธรรมชาตินะคะ ทำไมคนแก่บ้านนี้ถึงขยันจังเลยเนาะ แม่หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะแม่นาง แม่อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งรถเดี๋ยวนางสัมภาษณ์นิดนึงก่อน จ้ะ แม่หนูมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะแม่ ทำไมขยันจังเลยคะกี่ปีแล้วคะเนี่ย อู้เจ็ดสิบสอง เนี่ยอยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะเห็นไหมอายุเจ็ดสิบสองปี
ก
หาบบัว็ตักน้ำได้เลยอ่า
ถ้ามันทำไม่ทำก็ไม่มีอะไรเลย เนาะคนเรา
เออใช่ไม่คนกินผักทำให้กินผักทำให้แข็งแรงใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> แล้วนี่จะปลูกอะไรบ้างคะเนี่ย
เลี้ยวกับปลูกไปเรื่อยๆนั่นแหละบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเอาแล้วแต่สภาวะเหมาะสมใช่ไหมคะ
แล้วแต่สภาวะของ แดด
หนูจะไม่ถามหรอกนะว่าลูกคงไม่อยากให้ทำเท่าไหร่แต่ว่าคนแก่น่ะ ห้ามยังไงก็ไม่ได้หรอกค่ะไม่ต้องห้ามคนแก่เรื่องการทำงานนะคะ
มีลูกคนเดียว
อ๋อมีลูกคนเดียวแล้วก็มี
ไปทำงานที่
อ๋อไปทำงานที่อื่นก็เลยเห็นไหม
ก็อยู่คนเดียวก็เหงาบางทีมีหลานดู
อ๋อจะก็เหงาใช่ไหมคะ
เหงา ทำอย่างนี้มันไม่เหงา
<laughs> มันไม่เหงามันทำให้เครียดแล้วก็ทานทานผักด้วยได้กินผักด้วยสุขภาพก็แข็งแรงอายุเจ็ดสิบสองปียังมาหาบัวตักน้ำได้เลยโอ้ยหนูนี่ว่าสุดเยี่ยมเลยพวกหนูจะถึงไหมเนี่ย
ถึง เกินใจอีก
<laughs> ค่ะโอเคนะคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
นางสม
แม่สมนามสกุลล่ะคะ
นางสมบาง
หวังชูดีค่ะ
บางสุดี
หวังสุดดีอ๋อคุณแม่สมหวังสุดดีนะคะค่ะหนูรบกวนแค่นี้นะคะคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวหนูจะถ่ายตอนคุณแม่หามน้ำอ่ะ จ้ะหนูจะได้ถ่ายดูว่าโอ้โหคุณยายแข็งแรงมากเลยค่ะอายุเจ็ดสิบสองปี เห็นไหมเพื่อน หาบัวรดน้ำ โอ้ เยี่ยมมากดูสิคะ ไม่บ่นว่าหนักสักคำเลยเพื่อนๆหืม อยู่
พอยัง
ไปแล้วหนูจะถ่ายตอนรถ <laughs> หาได้ยากนะเพื่อนๆจะมีคนแก่มาตากบัวรดน้ำสมัยนี้ส่วนมากเขาจะจะใช้อะไรนะ เอ่อเครื่องทุ่นแรงเป็นไดโม่ครับแต่ว่ายายอ่ะ หาบเลยเพื่อนๆสุดยอดแล้วก็เยี่ยมยอดมากเลย โอ้โห อ่า ก็ ดูเดี๋ยวถ่ายยาย เห็นไหม ปลูกตั้งเยอะดูสิเพื่อนรถ กว่าจะเสร็จ
งานบ้าน
อ่าแล้วก็ทำงานบ้านอีกยายบอกว่ายายอยู่มีลูกคนเดียวแต่ก็ก็มีหลานไปทำงานยายก็เลยต้องขยันขยัน ค่ะใครแวะมาผ่านทางนี้ก็แวะร้านแม่สมได้นะคะอยู่ตรงนี้ อ่าสักน้องบัวเรา เอาเราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปต่อนะคะเพื่อน ไปต่อ ค่ะเพื่อนๆเราก็สัมภาษณ์คุณยายคุณตามาแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาชม นะนกกำลังสวยงามเลยเพื่อน เราก็จะพา พาเพื่อนๆกลับว่าจะไปถ่ายทางทิศเหนือก็ คงไม่ต้องชมวิวอีกนิดหนึ่งแล้วก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี กลับแล้ว จ้ะ วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเที่ยวมาชมสวนผักกันนะคะ อยู่ที่บ้านหนองบัวตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ฝากเพื่อนๆติดตาม รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเราก็พา เพื่อนๆถ่ายทำมาก็ นานพอสมควรแล้วนะคะก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงและมีสาระก็ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรา ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ